นะฮะที่เสียสละเวลาที่เดินทางมารับฟังคำแถลงของทาง EA Nex ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หุ้น Nex เนี่ยมีการผันผวนนะฮะปรับตัวขึ้นลงนะครับอย่างรุนแรงนะครับซึ่ง เข้าใจว่ามีการทำสถิติ volume ซื้อขาย นะครับสูงสุดติดต่อกันต่อเนื่องกันสองวันนะครับซึ่งน่าจะมีการสร้างความตื่นตระหนกพอสมควรนะฮะให้กับทางนักลงทุน นะครับ คงมีหลายๆท่านนะฮะ สงสัยอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับกลุ่ม Nex ทำไมหุ้นมีการปรับตัวขึ้นลง รุนแรงถึงขนาดนั้นนะครับ ก่อนที่จะไปถึงสาเหตุนะฮะ คืออยากให้ทำความเข้าใจทำความรู้จักกับตัว Nex ก่อน นะครับ ซึ่ง Nex เองเนี่ย เป็นบริษัทที่มีการลงทุนนะครับในส่วนของ ยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ที่ครบวงจรนะครับเรามีการสร้างโรงงานนะฮะ ช่วงก่อนโควิดนะครับหลังโควิดเนี่ยเราเริ่มมีการจำหน่ายสินค้า นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ต้องเรียนว่า Fundamental หรือ Performance ของตัว Nex เนี่ย ค่อนข้างดีนะครับอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามี ทำยอดขายอยู่ร่วมๆหมื่นล้านนะครับมีกำไรสุทธิอยู่เจ็ดร้อยกว่าล้าน นะครับซึ่ง ผมคิดว่า เทียบกับกลุ่มบริษัทที่อยู่ในอุตสาหอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยนะฮะถือว่า เป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่งพอสมควร นะครับในส่วนของ ตัวผมเองเนี่ยฮะตั้งแต่รับ ซี อี โอ มานะฮะก็ต้องยอมรับว่าเรามีความทุ่มเทนะกับบริษัท ค่อนข้างมากนะครับก็ไม่เคยคิดจะขายหุ้นแม้แต่สักหุ้นเดียวเลยนะฮะซึ่งสังเกตได้ว่า ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่มีการขายหุ้นนะฮะก็คือตั้งตาตั้งตา ทำงานอย่างเดียวนะฮะทำ performance ให้มันดีที่สุดนะฮะเพื่อตอบแทนในส่วนของความไว้วางใจของ ผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุน นะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะต้องบอกว่า มันเกิดจาก ในส่วนของหลังจากที่มีประกาศ งบการเงิน คิว หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า ในส่วนของ กำไรสุทธินะฮะอาจจะมีการปรับลดน้อยลงเมื่อเทียบกับ quarter หนึ่ง ของปีที่แล้ว นะครับ อาจจะมี คาดว่าจะมีการเกิดการ short sell ขึ้นมานะครับซึ่งทำให้ตลาดมันค่อนข้าง panic นะฮะ และที่สำคัญคือต้องยอมรับตรงๆว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ มีการใช้ Margin นะครับก็อาจจะมีการต้อง Force Sell บ้างอะไรบ้างซึ่งคงใกล้เคียงกับผู้ถือหุ้นรายอื่นๆที่ ประสบมานะครับแต่ทั้งนี้มันไม่ได้เป็นการที่สะท้อนถึง Fundamental ของตัวบริษัทนะครับ Fundamental ดีอยู่แล้ว Performance ดีอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งจริงๆผมมีตัวเลขอันหนึ่งนะฮะที่จะมา แชร์ให้ฟังนะครับ